สวัสดีครับเพื่อนผู้ขายทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือบริหารหลายร้านค้า Keyouyun ของเรานะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องสั่งซื้อเครื่องมือนี้ก่อนไปที่ศูนย์เติมเงิน เลือกเครื่องมือในตำแหน่งงาน ก็จะเห็นว่ามีเครื่องมือบริหารหลายร้านค้า แล้วคลิกเช็คราคา แล้วเลือกวันที่เราต้องการสั่งซื้อกดจองทันทีก็สั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องบอกไว้ก็คือเวลาเราใช้เครื่องมือนี้ต้องใช้ปลั๊กอินของ Shopee Fans นะครับ คลิกด้านบนเว็บดาวน์โหลดปลั๊กอินไปที่หน้าดาวน์โหลดเลยนะครับ เสร็จแล้วเรากดตรงปุ่มนี้เรากดตรง Shopee Fans ตรงนี้ ให้มันแสดงขึ้นมา เราจะเห็นว่าร้านค้าที่ผูกกับ Keyouyun ระบบของเรานะครับ แล้วกดร้านค้า ก็จะสลับไปที่หน้าหลักของร้านค้าเลยนะครับ โอเคสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ หากว่ามีความสงสัยอะไรสามารถติดต่อเราด้วย WeChat QQ และ Facebook ทั้ง 3 ทางเลยนะครับ ขอบคุณครับ